หนูเนาะ ถือว่าโอเคแล้วเนาะ มื้อนี้หมานเนาะ ได้แต้มหนึ่งแล้ว ไป เฮาไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิได้หยังแหน่อีกเนาะ ไป ใส่แบบนี้ เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ไป บัดนี้เฮาเกียมไปต่อ เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเลยบ้านป่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเลยบ้านป่ามาไฮ่คือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮายังสิไปใส่กับดักเนาะมื้อนี้เนาะ ใส่กับดักแล้วก็ยามกับดักเนาะ แล้วก็ชมกับเข้าไฮ่ไปพร้อมแล้วเนาะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ว่าเฮามื้อนี้ การไปยามกับดักจักสิหมานหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ว่าสุดท้ายเนาะพี่น้อง เพราะว่าอีกประมาณเดือน 10 พู้นแหละ บ่าวเลยจึงสิได้อัพคลิปลงอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าคาเวียกเนาะช่วงนี้เนาะ นี่ เอา ก่อนที่สิไปชมคลิปของบ่าวเลยนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวเลยบ้านป่าเนาะ เอาพี่น้อง เฮาไปชมกันเลยเนาะ เป็นจั่งใดนั้นเนาะ ไปติดตามกันเลย เฮาก็มาฮอดกับดักเฮาเนาะ จักสิหมานหรือบ่มื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งกันเนาะ ตอนสวยหรือว่าตอนแลงเฮาสิไปเฮ็ดกับดักเนาะพี่น้อง บ่าวเลยกับอีพ่อเนาะ แต่ตอนนี้บ่าวเลยมายามกับดักอันนี้ก่อน ลั่นแล้วพี่น้อง ย่านลั่นซื่อๆ ติบ่นี่ มีตัวถืก คือสิแม่นลั่นซื่อๆ พี่น้อง เบิ่งบ่าวเลยลองยกก่อน โอ้ หนูพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเลยเอาหนูออกก่อนเนาะ นี่เนาะพี่น้อง วางยานี่เนาะ ถืกตัวหนูเนาะพี่น้อง บ่าวเลยได้แล้วเนาะ แต่ว่าลั่นวางยานี่เนาะ ถืกหนูเนาะ ถือว่าโอเคแล้วเนาะ มื้อนี้หมานเนาะ ได้แต้มหนึ่งแล้ว ไป เฮาไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิได้หยังแหน่อีกเนาะ ไป มีตัวลั่นอีกหรือบ่พี่น้อง เอ้า โอ้ บ่มีแล้วเนาะพี่น้อง บ่มีตัวลั่นแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปยามเบิ่งแฮวหรือว่ากับดักต่อไปเนาะ ต้นของอ้ายเฮาเนาะ โอ้ สวนมันต้นลาวงามเด้พี่น้องนี่ เบิ่งไหม สวนมันต้นลาวงาม เพราะว่าบ่าวเลยเฮ็ดอันแฮวกับอีพ่อนี่ แคมสวนมันต้นนี่แหละเนาะ เพราะว่าหมูป่ามันมักเข้ามาเนาะ กับไก่ ก็เลยใส่เนาะ ตัวนี้ก็ยังบ่ลั่นเนาะนี่ พี่น้อง แต่ว่าบ่ลั่นเนาะ อยู่หั่นอันหนึ่งเนาะ แต่บ่ลั่นเลยพี่น้อง นี่ โอ้ เมื่อยหลาย สิลั่นหรือบ่พี่น้อง กล้องก็สั่นๆ นะเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ อยู่นี่บ่ลั่นเนาะนี่ มันคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน จักสิมีตัวลั่นหรือบ่พี่น้อง โอ้ บ่ลั่นพี่น้อง มันคือเก่า โอ้ โอ้ อันนี้ก็บ่ลั่นพี่น้อง นี่ มันคือเก่าเนาะนี่ เดี๋ยวเราไปต่อเนาะ ทางก็ยากแน่พี่น้อง ตัวนี้ก็บ่เคยลั่นนี่ โอ้ยเบื่อเด้ ไปพี่น้องยังสองอันเนาะยังสองอันก็จักสิลั่นหรือบ่พี่น้อง โอ้ยังคือเก่าพี่น้องนี่ บ่ลั่น เอาอยู่ลุมขึ้นว่าลั่นพี่น้อง แต่บ่ถึก โอ้ยบ่ นี่พี่น้อง ไปติดใส่ใบไม้ก่อนโอ้ นี่ อันสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้อง มันแต่ว่าตอนแรกเรา ไปใส่กับดักต่อเนาะใส่เพิ่มอีกเนาะ เพราะตัวเก่ามันก็มีน้อยเนาะเราก็ใส่เพิ่มอีกเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเราออกมาแต่ ป่าเที่ยวพอยเนาะมื้อนี้ถือว่าได้แต่ตัวเดียวเนาะพี่น้องนี่ ได้แต่ตัวหนูเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็ใหญ่พอสมควรเด้อพี่น้องนี่ ได้แต่ว่าตัวหนูเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องแต่ว่า ตอนสวยแม่นเฮาสิไปใส่แฮวเนาะพี่น้องใส่แฮวกับอีพอเนาะ ใส่ EP ก่อนยังบ่แล้วเนาะมาใส่ต่ออีก EP นี้เนาะใส่เพิ่มเนาะเพราะตัวเก่ามันมีน้อยเนาะ ใส่เพิ่มไปอีก แล้วเราไปลุ้นนำกัน ตอน EP ต่อไปเนาะพี่น้อง ไป เมื่อเที่ยงก่อนพี่น้อง มากินข้าวก่อนแล้วจึง ไปใส่แฮวต่อเนาะเอาเนาะ กำลังเดินทางต่อเนาะท่านผู้ชม ต่อแต่เมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานเนี่ยก็ไปใส่แล้วแฮวแต่ว่ายังบ่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เราไปใส่ต่อเนาะกับอีพอสองคนเนาะ ใส่อ้อมหอบอันสวนนี่แหละ หรือว่าไร่นี่แหละพี่น้อง นี่พอเพิ่นย่างก่อน อันนี้บ่เลย แบก คันแฮวเนาะ หรือว่าคันกับดักเนาะ คุณ อีแม่มันอยู่เทิงพุ่นเนาะ ตัดหญ้า กกหญ้ากกหยังเนาะ อันนี้มันเข้าไร่ของ เบาเลยเนาะ งามเนาะพี่น้อง งามพอสมควรเนาะ ผู้นี้พอเพิ่นย่างก่อนเลยเรื่อยๆไปเลย ส่วนตอนเช้าเราไปยามกับดักเนาะแต่ว่าบ่ถึกเนาะได้แต่ตัวเดียวเนาะตัวหนู ได้แต่หนูตัวเดียวเนาะ บัดตอนช่วยนี่เรา ไปใส่กับดักเนาะ ไปกับอีพอสองคนเนาะ นี่กำลังย่างไปพี่น้อง ไปติดตามเบิ่งว่าเราใส่กับดักแบบใดเนาะ แต่ว่าท่านใดที่ว่าเฮ็ดกับดักบ่ได้เนาะสร้างกับดักบ่ได้ก็ เข้าไปเบิ่ง EP ก่อนๆเนาะบ่เลยเคย อัพลงแล้วเนาะว่าวิธีสร้างกับดักแบบใดเนาะ แต่ EP นี้มันเรา ใส่แล้วก็พยายามเนาะ ไปพี่น้องเราไปชมกันเลย เอาย่างไปผ่านสวนมันเนาะพี่น้อง สวนมันต้น สวนมัน ของบ่าวเลยเนาะ เอาใส่แล้วเนาะ ท่านผู้ชม อันนี้คันมันเนาะ หันอีพอใส่อยู่เทิงเนาะ นี่เนาะสิให้เบิ่งเนาะวิธีใส่
มีเครื่องดอง
นี่เนาะ นี่เนาะเรากำลังสร้างใหม่เนาะพี่น้อง กับดักเนาะนี่ ต้นเนาะ กำลังสร้างเนาะ เขาสิใช้ตามมันเข็ม ส่วนเนาะพี่น้อง บ่ใส่หม้องอื่นเนาะใส่เข็มส่วนนี่แหละ
ไปไหนไปใส่แน่
เอาเนาะอันนี้เป็นขั้นตอนเราเกี่ยมสิวางใส่กับดักเนาะนี่เนาะ นะเอาใส่นี่ แบบนี้เนาะ วางใส่แบบนี้ นะแล้วก็เอาเสือกมาห้อยไว้เดี๋ยวบ่เลยสิอัดตอนเฮ็ดแล้วเนาะว่าเป็นจังไดเนาะ เราวางแบบนี้เนาะไม้อันนี้เนาะ มา ใส่เรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่ คันเฮวเนาะ <coughs> อันนี้มันเราใส่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ บ่ได้ยากเนาะ ใส่แบบนี้ อันนี้เป็นวิธีใส่เนาะพี่น้อง วิธีใส่ แล้วเนาะไปวันนี้เราไปต่อพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องเรากำลังใส่เนาะนี่เนาะ
กำลังหาง
กำลังห่างเนาะ เบาเลยว่าบ่ถึก <coughs> เรากำลังห่างแฮวเนาะ นี่ แฮวใส่ไก่ปลา พอเพิ่นกำลังห่างเนาะพี่น้อง เรียบร้อยเนาะพี่น้องไปบัดนี้เราเตรียมไปต่อ พี่น้องเราก็ไปต่อเนาะบัดนี้เนาะพอเพิ่นย่างก่อนเนาะ หลังจากเราห่างแฮวแล้วเนาะ เรายังสิไปห่างอยู่ลุ่มอีกเนาะพี่น้อง อากาศก็ค่อนข้างร้อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สวนมันต้นเนาะผ่านสวนมันต้นบ่เลยคือเก่า เอาเนาะเฮาย่างผ่านไร่เนาะบัดนี้เนาะ ไปใส่แฮวไก่อย่างอันหนึงเนาะแล้วก็แฮวหมูเนาะ แฮวใส่ไก่แฮวใส่หมูเนาะพี่น้อง
มือกาบไปน้องวิ่งละไว้
พูนเมืองบ่เลยก็อยู่ไกลพู้นเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เอาเนาะพี่น้องเราก็กำลังใส่แฮวใส่หมูเนาะนี่เนาะ พอเพิ่นกำลังห่างแฮวใส่หมูเนาะนี่ ใส่หมูป่าเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นละหลังจากเราใส่แฮวไก่แล้วเรามาใส่แฮวใส่หมูเนาะ มาห่างใส่แฮวใส่หมูเนาะ เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมนี่ คันแฮวเนาะ นี่เชือก แล้วก็มาซุกอยู่นี้เนาะ นี่พอเพิ่นปกคักแน่เนาะ ไปเพิ่น เอาไปต่อบัดนี้ไปใส่แฮวไก่ก่อน ยังอันหนึง พี่น้องเฮาว่าสิใส่อันแฮวใส่ไก่ต่อยังอันหนึงแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่แล้วเนาะเฮาเมื่อเนาะมันร้อนหลาย เฮากำลังย่างเมื่อเนาะพี่น้องนี่ อีพ่อเพิ่นกำลัง ถางหญ้าเนาะ เกิบพี่น้อง เฮากำลังย่างเมื่อเนาะนี่เนาะ บ่ได้ใส่แล้วเนาะเพราะมันร้อน ตอนนี้ก็11โมงแล้ว สิให้เบิ่งเดี๋ยวบ่เลยสิให้เบิ่งเขาให้เนาะพี่น้อง ว่างามหรือบ่งามเนาะ เขาให้บ่เลยขี้ไล่พี่น้องนี่ ข้างหลังพี่น้องสภาพเขาให้เนาะเหลืองเนาะ นี่ค่อนข้างเหลืองแน่นอน เขาให้ของบ่เลย แต่ก็เอาแล้วเนาะพี่น้องดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆเนาะ ส่ำนี้ก็ได้แล้ว นี่ โอ้ เข้าให้เนาะพี่น้อง อันนี้กกไม้บกเนาะ กกบก บ่ได้ตัดเนาะพี่น้อง อากาศร้อนแห้งเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เลยกลับก่อนเนาะ ฮอดเที่ยงแล้วสิอัดใหม่เนาะ เอาเนาะพี่น้องมาฮอดนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้อง บ่เลยหากนมาเนาะกับอีพอเนาะเมื่อยๆเนาะ ฮ้อนหลายมื้อนี้พี่น้อง ฝากให้พี่น้องฝากกดไลค์เนาะกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเลยบ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เอาเนาะ มาฮอดนี้บ่เลย ขอลาแล้วเนาะ